สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสีผ้าไปตาม แนวทางนะครับเนาะของเจออยได้พี่น้องเด้อ นะครับเจออยก็เข้ามา แต่ก็หลุดไป แต่ก็ยังดีพี่น้อง แนวทาง ก็ยังมี เสียวคือกัน สำหรับแนวทางเจออย นะครับก็บ่ได้หลุดจนน่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมันก็มาดีอยู่ นะครับให้พี่น้องติดตาม นะครับ ติดตามเพิ่นไว้นะครับแนวทางเพิ่น ก็หลุด ก็มีเสียวแน่ นะครับ ทุกสำนักพี่น้องนะครับเนาะอยู่กับโชคกับดวงกับวาสนาเฮา นะครับเนาะ ว่ามันคักแล้วเน้นแล้วจัดแล้วก็ยังหลีกเลี่ยงมาจนได้ นะครับ เสียดายอยู่พี่น้องเสียดายอยู่ นะครับแนวทางมีแต่แบบว่ามั่นใจอ่ะพี่น้อง นะครับเนาะ เพื่อนก็มั่นใจอ่ะพี่น้องค่อยเอามาเสนอพี่เสนอน้องเนาะ อ่ะเจ๊อ้อยสิ เอาความเชื่อถือกลับขึ้นมาได้บ่พี่น้องความมั่นใจ ของเพิ่นเนาะ เพิ่นสิกู้ขึ้นมาได้บ่พี่น้องเพิ่นขอแก้ไขพี่น้องบ่ได้ขอแก้ตัว กับแนวทางลาวพัฒนาวันพุธ มื้ออื่นนี่พี่น้อง เจ๊อ้อยขออีกสักครั้งหนึ่งถ้าสูตรนี้บ่เข้าปรับสูตรใหม่ให้ทันทีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนเด้อ วันที่ 13พี่น้อง สิงหาคม 2568นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนาเจ๊อ้อยขอแก้มือ นะครับบ่ได้แก้ตัวเขาคือเขาหลุดคือหลุดพี่น้อง ความหวัง ของเพื่อนพี่น้องเฮ็ดให้พี่ให้น้องด้วยความตั้งใจ นะครับ ตั้งใจอีหลีพี่น้องแต่มันออก83เฮ็ดจังได เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ ก็ถือว่าเพิ่นดีสุดแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ถือว่าเพิ่นดีสุดนะ ที่บ่ลืมพี่ลืมน้องพี่น้องก็บ่เคยลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเพิ่นดีใจพี่น้องเพิ่นเสียใจอยู่นิดนึง แนวทางลาวเพิ่นบ่แตกให้พี่ให้น้องงวดนี้ขอแก้ ตัว แก้ไขแก้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เอาชุดที่เข้มแข็งที่สุดคัดโตที่เด่นที่สุดเอามาให้พี่ให้น้อง มื้ออื่นนี่พี่น้อง คือวันที่13ลองเบิ่งนะครับเนาะมาหรือบ่มานะครับเนาะ วิ่งลูด อย่าฟ้าวถอดใจอย่าฟ้าวหนีปากันเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุด วิ่งลูดบนล่างนะครับ เบิ่งกันไป พี่น้องจับ กันไว้ซะก่อน นะครับเข้าหรือหลุดว่ากันอีกเทื่อนึงแล้วก็ไปเบิ่งอาจารย์ที่เพิ่นเข้าถ้าเพิ่นเคยเข้าเพิ่นสิยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับยาวเลยเด้อ วิ่งลูดบนล่างของเจไว้พี่น้อง จัดให้เน้นๆ2 เม็ดเดียว พี่น้อง2 เม็ดเดียว พี่น้องครับก่อนสิไปจับคู่ ชุดแสนแตกของเจอ้อยพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังของงวดวันที่11ก่อนพี่น้องหลุดได้อพี่น้องเด้อ วิ่งหลุด7พี่น้อง ชุด3ตัว872ชุด2ตัว72ชุดกัน8338ของเรามี2882พี่น้อง มี87ก็ถือว่า8228กับ83ใกล้เคียงที่สุดเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอา เราแก้ไขแก้ตัวให้ไหมพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊อ้อยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง เมื่อเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องชุดแสนแตกของเราเนาะ ชุด3ตัว ชุด3ตัว ชุด2ตัว นะครับ ชุดกัน นะครับชุดกัน พี่น้องครับแนวทางนะ บ่หลายพี่น้องบอกได้เลยเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ แนวทางเพิ่นให้มาชุดเดียวคือ3ตัวแต่เฮามาตัดเอาเป็น2ตัวพี่น้อง นะครับให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อว่า บ่หลายตัวพี่น้องนะครับให้พี่น้องตัดเด่นเอาเด้อ นะครับ ชุด3ตัวของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ 9 7 2พี่น้อง972เด้อ ให้พี่น้องตัดเล่นเอา นะครับ พอใจดีตัดให้เลยดีกว่า นะครับ ชุด2ตัว72พี่น้อง72เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่ะมาเบิ่งชุดกัน ชุดกันของเจ๊อ้อย พี่น้อง นะครับเพิ่นกันยังให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ กัน9 2พี่น้อง9 7พี่น้อง พี่น้องมากระจัดขัดกระพานแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เสมอพี่น้องบ่มีผู้ใดทราบบ่มีผู้ใดรู้ ว่าแนวทางสิมา 100% 1000% 10,000% ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีพี่น้องนอกจากสูตรและตำราเท่านั้นที่สิเป็นผู้บอกพี่บอกน้อง พี่น้องครับ วันที่13สิงหา2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อวิ่งลูดบนล่าง2เม็ดเดียวพี่น้อง ชุด3ตัว972พี่น้อง ชุด2ตัว72ชุดกัน92 97พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอเจ๊อ้อยแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ ถูก หวยรวยเบอร์ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สำหรับคลิปนี้พอใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ